นี่คือปัญหาของเกษตรกร ป๊าด เพี้ยกินขนาดนี้เลยเหรอ ดูนี่ ไม่ได้อะเนี่ยต้นเนี้ย เพี้ยกินหมดแล้วอะ โอ้แม่เจ้า ไม่ได้ดูมันดูดิเนี่ย เพิ่งกลับมาดูแล หลังจากห่างหายในการไปทำภารกิจของหน้าที่ลูกมา เพี้ยจัดการหมดเลยอะ ดูดิ เพี้ยเต็มเลย โอ้ยตาย รอบนี้ ไม่ได้หรอกเพราะลูกไม่สวย เพราะเพี้ยมันกินหมดแล้วนะ ดูเพี้ยกินหมดเลยอะ หมดกัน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  ล็อตนี้ ล็อตนี้ถ้าจะไม่ได้ เพราะเพี้ยมันกินหมดแล้ว ดูแลไม่ได้ไม่ได้ดูแลมันแค่ ไม่ได้ดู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  เพี้ยโอ้โห เธอ เยอะมาก ป๊าด แค่ครึ่งเดือนเองนะเนี่ย ตายยังดูดิ ตายเพี้ยกิน